น่ากลัวเงียบมากอ่ะ
อะไรก็ไม่มีก็คือมันไม่มีคนแล้วอ่ะ
ไม่คืนนั้นบ้านช่องไม่มีต้องย้ายออก
ตลาดเราเนี่ยเป็นตลาดไม้ถ้าเมื่อไหร่มันเกิดขึ้นมาอีกอ่ะมันก็จะไม่เหลืออะไรเลย
อาจารย์พาเด็กมาวาดรูปเนี่ยนักศึกษามาวาดรูปเขายื่นไอซ์ส่งข้ามหัวอย่างเงี้ย
อาจจะทั้งขายทั้งเสพคือแต่ก่อนมันแบบมันเปิดเผยอ่ะ
ตอนนั้นยาเยอะมาก
เราเริ่มต้นจากศูนย์พอมันจะบวก 0.5 บวก 1 บวกอะไรมันคือบวก
ต้องขึ้นช่วยเหลือตัวเองเป็นอันดับแรกเลยมันก็เริ่มก่อนต้องเสียเวลาต้องเสียสละ
มันภูมิใจอยู่แล้ว
หากพูดถึงชุมชนแออัดเนี่ยภาพในหัวของคนส่วนใหญ่ก็มักจะคิดถึงมุม dark ๆที่แอบซ่อนอยู่ใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติด เรื่องของขยะสิ่งปฏิกูล ความโสมมและความเสื่อมโทรมต่างๆที่อยู่ภายในชุมชน แต่วันนี้ Nobody จะพาทุกคนไปสัมผัสเรื่องราวในอดีตของชุมชนแออัดที่เปลี่ยนแปลงตัวเองจากตลาดเก่าที่เคยตายไปในอดีต ให้ฟื้นกลับมาอีกครั้ง ในมุมที่แสงสว่างส่องถึง ที่นี่ชุมชนตลาดเก่าหัวตะเข้ค่ะ
ครับเป็นเจ้าของร้านทำกรอบรูปทำเฟรมผ้าใบแล้วก็เป็นคาเฟ่โรงอาหารชอบอ่ะบรรยากาศดีแล้วก็แบบมันมีความชอบส่วนตัวมันอยู่ริมคลองมันมีความเป็นชิลๆอ่ะไม่วุ่นวายพี่ก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็คิดว่าเฮ้ยมันน่าจะอยู่ได้นะตอนนั้นรู้สึกว่าจะมีตลาดนัดศิลปะในเมืองหรือในหอศิลป์อะไรสักอย่างนี่แหละแล้วพี่ก็คิดว่าเฮ้ยไอ้ตลาดเราเนี่ยมันน่าจะเป็นตลาดนัดศิลปะได้ดิเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับช่างศิลป์มันอยู่ใกล้กับเทคโนโลยีบังแล้วเด็กนักเรียนเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีตังค์ไงคิดว่าเฮ้ยน่าจะเอางานที่เขาเขียนอะเอามาขายก็เลยคิดทำตลาดนัดศิลปะกันตอนนั้นตอนแรกเลย
ก่อนที่พี่จะมาเนี่ยก็จะมีป้าอ้อยเขาก็อยากจะให้หัวตะเข้เนี่ยกลับมาเป็นที่รู้จักอีกครั้งเขาก็จะมีของงบสนับสนุนจากหน่วยงานอะไรเงี้ยครับมาทำโครงการชื่อว่าตลาดนัดศิลปะ
ตัวตลาดเราเนี่ยมันเล็กกว่าฝั่งโน้น ต่อจากตัวตลาดเลยไปเนี่ยจะเป็นโรงไม้หลายโรงมาก ซึ่งโรงไม้เนี่ยนอกจากขายไม้แล้วก็คือต่อเรือต่อรหัส ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญของชาวนา ก็จะมาสั่งฝั่งเราเนี่ยต่อเรือต่อรหัส นั้นเนี่ยเรื่องของภูมิปัญญาช่างไม้เนี่ยคือเรื่องสำคัญของหัวตะเข้ไม่ว่าจะรหัสหรือเรือ มันก็เลือนหายไปกับกาลเวลาเนาะเพราะว่าถนนเข้ามาทดแทนคลอง บทบาทของคลองก็น้อยลงก็แทบไม่ได้ใช้
ถ้าตอนเด็กเนี่ยมันก็ยังโอเคอยู่ยังมีร้านยังมีอะไรอยู่มีตลาดฝั่งนู้นอ่ะคนหรืออะไรเงี้ยมันก็จะย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นหมดทางนี้ก็เลยเงียบเงียบลง
แต่นี้พอเราลองเข้ามาอยู่ตอนแรกเนี่ยคืออยู่ตีนสะพานน่ากลัวเงียบมากอ่ะแทบจะไม่มีคนเดินหนึ่งเนี่ยไม่มีไฟแต่ละคนก็เปิดไฟหน้าบ้านของตัวเองบางบ้านก็ไม่เปิดอะไรเงี้ย
เรียกว่าถ้าเดินลงจากสะพานเนี่ยมองมานี่คือมองทะลุมาถึงข้างหลังอ่ะคือร้านค้าอะไรก็ไม่มีก็คือมันไม่มีคนแล้วอ่ะเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วก็เกิดไฟไหม้ตรงร้านพี่เอนั่นแหละ
คือมันเป็นการช็อกสังคมหัวตะเข้เลยไม่คืนนั้นบ้านช่องไม่มีต้องย้ายออกมันก็ส่งผลทำให้ตลาดค้าขายไม่ได้ย้ายออกไปค้าขายที่อื่นออกไปเซ้งห้องไปบ้างหรือบางบ้านก็อาจจะให้เช่าซึ่งตอนนั้นเริ่มมีพม่ากะเหรี่ยงเนี่ยเข้ามาอยู่ในตลาดเราเข้ามาเช่าซึ่งการเช่าห้องเนี่ยในการดูแลมันก็ไม่เหมือนเจ้าของมันก็ทำให้ตลาดเนี่ยทรุดโทรมมากมันอยู่ในจุดที่เรียกว่าดาวที่สุดแล้วของตลาดจุดที่มันจมดิ่งไม่มีคนเลยอ่ะเขาไม่เดินกันเลยอ่ะเงียบหมดเลย
ตลาดมันวายไปแล้วอะแต่ละบ้านพังๆก็แบบปิดตัวไว้หมา ขี้หมาเต็มไปหมดไม่น่าเดินเหมือนตอนนี้ตอนนั้นยาเยอะมากนักเรียนอะไรเงี้ยก็จะเดินมาคนชาวบ้านเดินมามันไม่มีไฟอะ มืดๆอย่างเงี้ยมันก็นั่งกันเยอะแยะไปหมดขายยาพูดง่ายบางทีก็โดนงัดบ้างตอนเช้าเปิดร้านมีคนเปิดประตูให้ละของเขิงกระจายหายหมดทุกวันนี้ก็มีแต่ว่าคนที่ติดเขาก็แบบไปบำบัดบ้างไปโดนจับไปบ้างพอออกมาก็กลับมาก็เข้าสู่สภาวะเหมือนเดิมแต่ว่าน้อยลง
คือแต่ก่อนอะมันดูน่ากลัวจริงเพราะว่าบ้านอะมันปิดเยอะแต่ทั้งขายทั้งเสพก็เรียกว่าอะไรมันเปิดเผยอะพอความเจริญมัน เข้าไปอย่างเงี้ยไอ้พวกเนี้ยมันก็จะเฟดออกไปเอง ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า มันไม่มีเลยคือมันก็ยังมีอยู่เขาก็จะอยู่ในที่ของเขาอะไรเงี้ย
กระแสช่วงนั้นเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันมียาเพื่อนเราอ่ะขนาดเป็นคนแถวๆเนี้ยเขายังไม่กล้าเดินคนบ้านเราเข้าไปอยู่ในวงจรเยอะแล้วก็ข้อสำคัญหัวตะเข้ถ้าเรามองเส้นทางจริงอ่ะถึงมันจะเป็นจุดล็อกๆแบบไม่ได้ผ่านอ่ะมันเป็นจุดที่ต้องเข้ามาแต่ว่ามันก็เป็นทางตอนนี้มันมีทางเชื่อมเพราะนั้นมันเป็นจุดที่ดีนะสำหรับพวกที่เขาค้าขายเพราะนั้นเราก็จะเห็นสภาพของคนบ้านเราที่ไปอยู่ในวงจรนี้มากพอสมควรตอนที่เราเริ่มทำตลาดแล้วก็ทำตลาดนัดศิลปะ อาจารย์พาเด็กมาวาดรูปเนี่ยนักศึกษามาวาดรูปเขายื่นไอซ์ส่งข้ามหัวอย่างเงี้ยเราตกใจมากเลยแล้วก็หลายคนเราก็เคยถามว่าทำไม ไม่เลิกมันก็เหมือนกับเป็นวงจรอ่ะ ก็คือขยะเนี่ยส่วนหนึ่งมันเกิดจากในชุมชนความสะดวกอ่ะก็คือเขาจะทิ้งลงคลองทิ้งลงคลองนี่พอเวลามันมากๆเข้าน้ำมันไม่โฟลว์ไม่ไหลมันก็คือความที่หมักหมมเหม็นเราก็จะเห็นสภาพที่มันเจอหลายเด้งอ่ะแล้วก็พอเวลาผ่านไปเนี่ยอย่างที่บอกอ่ะมันก็เกิดการรุกล้ำการสร้างบ้านกีดขวางทางน้ำบ้างมันก็ทำให้ระบบนิเวศของในชุมชนเราเปลี่ยนไปซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่อย่างพี่เป่าเนี้ยก็เก็บทุกวันเพื่อที่ว่าจะให้คนทิ้งมีสำนึก
มีข่าวแบบปลาวาฬตายที่สงขลาครับแล้วผ่าท้องมาแล้วมันมีพลาสติกอะไรพวกเนี้ยคือปกติเราก็เป็นคนรักสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วเราไม่ทิ้งขยะมีวินัยอ่ะในการทิ้งขยะ ใช่อยู่แล้วเริ่มทำแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือสังคมได้เวลาเราทำอ่ะเราก็จะพาน้องแมวไปด้วยมันก็เลยแบบเป็นที่สนใจของคนมันก็ดีกว่าที่เราทำอยู่คนเดียวอ่ะ
คือเราสังเกตดูจากตรงสะพานก็ได้ พอเดี๋ยวมีถุงแรกมาถุงที่2ถุงที่3ถุงที่4มันมาเต็มเลยแป๊บเดียว จริงๆการเก็บขยะเข้ามาเก็บ อย่างที่เราเห็นเนี่ยมีถังเข้ามาเก็บ บางทีมันก็ไม่ได้เพียงพอ แล้วก็จุดที่จะตั้งขยะไม่ได้ง่าย
รักดอกนี่เขามานี่เขาไม่ได้มีเงินหรือว่าไม่ได้มีอะไรเลยนะมาทำดอกไม้เล่นๆกันโอ้ยไม่น่าเชื่อว่ามันจะ work ขนาดนี้ตลาดพังคือตรงนี้คือยกตัวอย่างเลยว่าแบบโอ้โหถ้าเกิดว่าเขาจัดอีเวนต์เดือนละครั้งทำให้ชุมชนมีรายได้ช่วยเหลือตัวเองได้เราก็ทำกันเองอย่างร้านสี่แยกร้านพี่เปาร้านพี่อะไรเงี้ยเราทำก่อนเราทำให้เขาเห็นก่อน
มันภูมิใจอยู่แล้วคือเราทำเรารู้ว่ามันเกิดขึ้นได้มันก็เพราะเราเป็นส่วนหนึ่ง
มีหลายหลายชุมชนที่มาดูงาน มีการแลกเปลี่ยนกัน ปัญหาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยป้าคิดว่ามันต้องระเบิดจากข้างใน สุกงอมจากคนข้างในใจต้องมาก่อนใจในการที่จะทำต้นทุนที่เป็นเรื่องของศิลปะมาจากองค์กรที่อยู่ใกล้ๆเราช่างศิลป์อยู่ใกล้ๆเราก็ชวนอาจารย์ชวนนักศึกษามาทำเราเริ่มต้นจากศูนย์พอมันจะบวก 0.5 บวก 1 บวกอะไรมันคือบวก
คือทุกวันนี้มันเดินไปไหนก็ได้ยาน้อยลงคนเยอะขึ้นนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะขึ้นมีอาหารมีโฮมสเตย์เยอะขึ้นแล้วก็มีสื่ออะไรเข้ามาเยอะขึ้นภูมิใจที่ตลาดมันมีคนอยากมามีคนถามว่าเฮ้ยพี่ตรงไหนตรงไหนอะไรเงี้ยว่าเราอยากทำให้คนมาเที่ยวเราเงี้ยเราก็ต้องพัฒนาพื้นที่บ้านเราก่อนอันดับแรกต้องเสียเวลาต้องเสียสละ
มันก็ทำให้เรารักชุมชนมากขึ้นถือว่าที่นี่ก็มีคุณูปการกับเราเหมือนกันกับอาชีพของเราอะไรเงี้ยเราก็ได้รับจากชุมชนเราก็ต้องคืนให้ชุมชนด้วย